สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo 4 ในซีซั่น 6 คลิปนี้เป็น necromancer สาย Bone Spirit Blood Wave นะครับ ยิงระเบิดตุ้มเดียว ลิลิธเลือดใกล้จะหมดหลอดแล้ว ตอนนี้เลือดบอสหมดหลอดแล้วครับ กระโดดลงมาอีกทีนึงก็จบ phase ที่ 1 แล้ว ในระหว่างที่กำลังขึ้น phase 2 เราก็สาด Blood Wave เพื่อสร้าง Blood Orb ไว้ก่อน ขอเปลี่ยนอาวุธกับถุงมือแป๊บหนึ่งนะ เราต้องสร้าง Blood Orb เอาไว้เยอะๆครับ เมื่อเรายิง Blood Lance เราจะเก็บ Blood Orb และก็จะยิง Bone Spirit ออกมาได้ฟรี เปิดฉาก phase ที่ 2 มา บอส stagger และเลือดก็หมดหลอดแล้ว เห็นเมื่อกี้ไหมครับ damage 3,500 ล้าน บอสตุยตั้งแต่เริ่มต้น phase 2 เลย ตอนนี้เหลือแค่รอให้จบ phase ลูกไฟเราก็จะชนะแล้ว การเล่นของสายนี้เราจะใช้ท่า Ultimate Blood Wave ซึ่งในซีซั่น 6 เขาปรับใหม่ครับ Blood Wave แต่ละลูกจะสร้าง Blood Orb 6 ลูก เมื่อเราใช้ Aspect Tidal Wave เราจะยิง Blood Wave 3 ครั้งก็จะมี Blood Orb ทั้งหมด 18 ลูก และเมื่อเรายิง Blood Lance ด้วย Aspect Gore Quills ทุกครั้งเราจะเก็บ Blood Orb 3 ลูกมาสร้างเป็น Blood Lance นั่นก็คือเมื่อเรายิง Blood Lance ตอนที่มี Blood Orb เยอะๆ 1 ครั้งก็จะมี Bone Spirit ออกมา 1 ตัว ทำให้เรายิงผีระเบิดได้รัวมากๆ ตอนนี้ชนะลิลิธแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และ aspect ที่ใช้กันนะ หมวกเป็น Mythic Item ใหม่ของซีซั่น 6 Heir of Perdition ทายาทแห่งความพินาศ ผู้ที่สวมหมวกใบนี้จะได้รับพรจากลิลิธทำให้โจมตีแรงขึ้นคูณ 60% หากเรากำจัดศัตรูโดยที่มีผู้เล่นคนอื่นสวมหมวกใบนี้อยู่ใกล้ๆด้วย เราก็จะแย่งชิงพรจากเขามา ตอนตีบวกเอาให้ลงที่ Core Skill นะครับ เนื่องจากการโจมตีหลักของเราคือ Bone Spirit ซึ่งนับเป็น Core Skill ด้วย เสื้อ Unique Blood Artisan's Cuirass เมื่อเราเก็บ Blood Orb ครบตามจำนวนที่กำหนด เราจะยิง Bone Spirit ออกมาได้ฟรี จุดสำคัญของเสื้อก็คือคุณสมบัติหลักนี่แหละครับ เราจะต้องหาเสื้อที่เก็บ Blood Orb 3 ลูกให้ได้ เพื่อให้เรายิง Bone Spirit ออกมาได้เร็วที่สุด ตอนตีบวกก็เอาให้ได้ Rank of Bone Spirit นะครับ ถุงมือใช้ Tidal Aspect เมื่อเราใช้ท่า Ultimate Blood Wave เราจะยิงคลื่นโลหิตเพิ่มอีก 2 ลูก และ damage จะเป็น 120% Affix สำคัญของถุงมือก็คือเพิ่ม Rank of Core Skills นะครับ เนื่องจาก Bone Spirit นับเป็น Core Skill ด้วย ตอน Temper เอาให้ได้ Bone Spirit Explosion Size นะครับ เพิ่มขนาดขอบเขตการระเบิดของท่า Bone Spirit อีกอันหนึ่งเอาให้ได้ Total Armor กางเกงใช้ Aspect of the Cursed Aura เราจะมีวงแหวนเวทรอบตัว ศัตรูที่โดนวงแหวนนี้จะโดนคำสาปทั้ง Decrepify และ Iron Maiden ตอน Temper ก็เอาให้ได้ Bone Spirit Explosion Size และ Total Armor เช่นกัน รองเท้าใช้ Aspect of Concussive Strikes ทุกการโจมตีมีโอกาส Lucky Hit 20%ที่จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Daze และเราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Daze ได้แรงขึ้นคูณ 25%และควรจะมี Affix เพิ่มแรง of Bone Spirit ตอน Temper เอาให้ได้ Corpse Tendrils Size อีกอันหนึ่งก็เอาเป็น Movement Speed ดาบ Mystic Item Doombringer ตอนตีบวกเอาให้ลง Maximum Life เยอะๆนะครับ เนื่องจาก build นี้เราแทบจะป้องกันตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเราเจอศัตรูที่เป็น Unstoppable มันวิ่งฝ่าคลื่นโลหิตเข้ามาได้ เราก็แทบจะทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องเอาเลือดเยอะๆไว้ก่อน และทุกการโจมตีมีโอกาส Lucky Hit 25%ที่จะระเบิดธาตุ Shadow รอบตัว และศัตรูที่โดนแรงระเบิดนี้จะโจมตีเราเบาลง 20%นาน 5 วินาที แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีอาวุธชิ้นนี้ก็ใช้เป็นดาบมือเดียวก็ได้ครับ และก็ใช้ Accelerating Aspect เมื่อ Call Skill โจมตีเป็น Critical ความเร็วการโจมตีจะเพิ่มขึ้น ที่สร้อยใช้ Fast Blood Aspect เมื่อเราเก็บ Blood Orb 1 ลูก จะลด cooldown ของท่า Ultimate ลงครั้งละ 4.5 วินาที ตอน Temper เอาให้ได้ Ultimate Cooldown Reduction อีกอันหนึ่งก็เป็น Bone Critical Strike Damage แหวน Mystic Item Ring of Starless Skies ตอนตีบวก Masterwork เอาให้ได้ Attack Speed แล้วก็ Rank of Core Skills แหวนอีกวงใช้ Aspect of Serration การเพิ่ม Damage จากผลของ Key Passive Ossify Essence จะมีผลต่อความแรง Critical ของสกิลประเภท Bone ด้วย โดย mana ที่มีมากกว่า 50 แต้มตอนที่ใช้สกิลจะคูณ 1 แต้มต่อ 1%เพิ่มความแรงได้สูงสุดคือ 45%ก็คือมี mana 95 แต้ม Temper เอา Bone Critical Strike Damage อีกอันหนึ่งก็เป็น Ultimate Cooldown Reduction ที่โฟกัสใช้ Aspect of Gore Quills เมื่อเรายิง Blood Lance เราจะเก็บ Blood Orb ในจอ 3 ลูก เพื่อสร้างเป็น Blood Lance ยิงโจมตีศัตรู เราจะใช้วิธีนี้เพื่อเก็บ Blood Orbs ครับ เนื่องจากเราขี้เกียจวิ่งเข้าไปเก็บ ตอน Temper ก็เอาให้ได้ Bone Critical Strike Damage อีกอันหนึ่งเอาเป็น Chance for Bone Spirit to deal Double Damage เมื่อ Bone Spirit โจมตี มีโอกาสที่ Damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า Runeword คู่แรกที่ใช้คือ Sand กับ Om ทุกครั้งที่เราใช้ Ultimate Skill จะได้แต้ม Offering 150 แต้ม เมื่อสะสมครบ 500 แต้ม เราจะใช้ท่า War Cry ของ Barbarian Runeword คู่ที่ 2 จะใช้แต้มกับยม ทุกครั้งที่ใช้ Core Skill จะได้ Offering 25 แต้ม เมื่อสะสมครบ 500 แต้มจะใช้ท่า Prettify ของ Druid ในส่วน Book of the Dead Skeleton Warrior เราเลือกเสียสละแบบที่ 2 เพิ่มค่าต้านทานทุกธาตุขึ้น 25% แต่ถ้าโอกาสติด cri เรายังน้อย ก็เลือกเสียสละแบบแรกเพิ่มโอกาสติด cri 15% Skeletal Mage เลือกเสียสละแบบที่ 2 เพิ่มความแรงของ Vulnerable Damage ขึ้น 20% Golem เลือกเสียสละแบบที่ 3 เพิ่มความแรงของ Critical Strike Damage ขึ้น 35% ในส่วนของสกิลกับพารากอนผมขอถ่ายหน้าจอผ่านเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลืออีกแค่ 30 นาทีเซิร์ฟเวอร์ PTR กำลังจะปิดแล้วครับ ในส่วนของพารากอนกระดานแรกใช้ Glyph คือ Blood Drinker กระดานที่ 2 เป็นของ Bone Graft Glyph ที่ใช้คือ Essence เพิ่มความแรงของ Critical Strike Damage กระดานที่ 3 เป็น Scent of Death Glyph ที่ใช้ก็คืออะไรนะจำไม่ได้ <laughs> Control เพิ่มความแรงของ Damage ใส่ศัตรูที่กำลังติด Crowd Control กระดานที่ 4 เป็นของ Frailty Glyph ที่ใช้คือ Eliminator เป็น Glyph ใหม่ในซีซั่น6 ครับ และกระดานสุดท้าย Blood Begets Blood เลือดต้องล้างด้วยเลือด Glyph ที่ใช้คือ Undaunt มาถึงช่วงรีวิวความรู้สึก Build Blood Wave ผสม Bone Spirit ก็ยังคงเป็น meta สำหรับ Necromancer เช่นเคย ทั้งซีซั่น5 และซีซั่น6 damage ที่รุนแรงมากๆ โดยเฉพาะในซีซั่น6 มี mechanic ใหม่ Temper ที่ทำให้การโจมตีรุนแรงขึ้น 2 เท่า จะเห็นว่าเลข damage จะใหญ่กว่าปกติครับ ทำให้ build นี้มีความแรงมากขึ้น แต่ว่าการสู้บอสจริงๆ ที่เห็นว่ายิงไม่กี่ทีตายเนี่ย ก่อนถ่ายทำผมก็ต้องสาดเลือดไปให้ทั่วๆจอเพื่อสร้าง Blood Orb เยอะๆ จึงเป็น build ที่เล่นค่อนข้างยาก ถ้าเป็น dungeon ที่มีทางตรงยาวๆแบบนี้ build นี้ก็จะได้เปรียบมากๆเลย เนื่องจาก Blood Wave สามารถผลักศัตรูให้ถอยหลังไปได้ แต่ว่าถ้าเป็น dungeon ที่มีทางเลี้ยวไปเลี้ยวมาเยอะๆ build นี้ก็เล่นค่อนข้างยากครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ อันนี้เป็นภาพ gameplay ใน dungeon The Pit tier 95 ซึ่งใกล้จะเป็น tier สูงสุดแล้ว ในซีซั่น6 The Pit tier สูงสุดคือ tier ที่ 100 ครับ ผมก็ให้เพื่อนๆได้ชม gameplay และก็ดูตอนที่สู้กับบอสครับ ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาตอบให้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
I'm not ready yet.
I'm not ready yet. I need more time. I need more time. I'm not ready yet. I need more time. I need more time.